5 วิธีตั้งเป้าหมายชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆ ทุกคนย่อมมีเป้าหมายในชีวิตที่วางไว้ และมุ่งมั่นที่จะพุ่งชนเป้าหมายนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในความก้าวหน้าของงาน เป้าหมายในการดูแลสุขภาพให้มีรูปร่างตามที่ต้องการ หรือเป้าหมายในการเก็บเงินเพื่อซื้อสิ่งของที่อยากได้ ถึงเป้าหมายของแต่ละคนจะแตกต่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วการตั้งเป้าหมายชีวิต ก็เพื่อตอบโจทย์ให้ตัวเองทำตามสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จ วันนี้เรามีวิธีที่จะช่วยให้เป้าหมายในชีวิตของเราที่ตั้งไว้ประสบความสำเร็จ ดังนี้ ข้อที่ 1 แน่วแน่ไว้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น เราต้องการอะไร เมื่อตั้งเป้าหมายชีวิตแล้ว เราต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ และจริงจังกับมัน บางคนอาจอยากเป็นนักโปรแกรมเมอร์ บางคนอยากเป็นนักกีฬา บางคนอยากมีเงินทองเยอะๆ จากการทำธุรกิจ ให้คิดไว้ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่ทำเพราะเห็นคนอื่นทำเลยอยากทำ พอทำไม่สำเร็จคุณก็ท้อและหยุดทำ เพราะนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ที่ออกจากใจจริง เป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราวเท่านั้น ข้อที่ 2 กำหนดเป้าหมาย เมื่อรู้ว่าเป้าหมายในชีวิต หรือสิ่งที่เราต้องการจะทำคืออะไรแล้ว ลำดับถัดมาก็คือการกำหนดเป้าหมาย เพราะการที่ประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดไปเลยว่าจะสำเร็จตรงตามเป้าหมายในวันไหน เดือนไหน หรือปีใด แต่ต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง ที่สามารถทำให้สำเร็จได้ด้วย สุดท้ายแล้ว ถ้าตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ แต่ไม่ยอมลงมือทำสักที เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็เป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆ ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ดังนั้นจึงต้องลงมือทำอย่างจริงจังด้วย ข้อที่ 3 วางแผน การวางแผนอาจทำควบคู่ไปกับการกำหนดเป้าหมายในชีวิตเลยก็ได้ โดยอาจจะให้กำหนดออกมาว่า วันนี้เราต้องทำอะไร เดือนหน้าเราต้องทำอะไรต่อ ให้เขียนเป้าหมายไว้เป็นข้อย่อย อาจดูเหมือนเป็นเรื่องยิบย่อย แต่เป้าหมายย่อยๆเล็กๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ส่งต่อให้ไปถึงเป้าหมายใหญ่ทั้งนั้น เหมือนกระจายงานทำทีละเล็กละน้อย พอรวมกันเข้าก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการวางแผนจะต้องสอดคล้องกับการกำหนดเป้าหมายในการทำให้สำเร็จตามแผนที่วางไว้ ข้อที่ 4 ลงมือปฏิบัติ เมื่อกำหนดเป้าหมายและวางแผนเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มลงมือปฏิบัติได้เลย จงมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท ทำให้เต็มที่ หมั่นทบทวนเป้าหมายในชีวิตของคุณ ทบทวนอยู่สม่ำเสมอ อย่าไปกลัวกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น เพราะอุปสรรคเป็นบททดสอบที่เปรียบเหมือนบันไดให้เราก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จ หากคิดและแก้ไขปัญหาได้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ข้อที่ 5 สร้างความสำเร็จต่อเนื่อง เมื่อเราได้เริ่มทำสิ่งต่างๆ จนสำเร็จตามเป้าหมายแล้ว อย่าลืมรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ให้คงที่ อย่ามัวแต่หลงอยู่กับความสำเร็จที่ได้มา เพราะไม่รู้ว่าความสำเร็จที่ได้มานั้น จะอยู่กับเราไปตลอดหรือไม่ ควรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ดังนั้นแล้วไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรา หากเรามุ่งมั่น ตั้งใจ มีเป้าหมายในชีวิตที่แน่นอน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาระหว่างทาง เชื่อได้เลยว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน เมื่อคุณรู้จักการตั้งเป้าหมายและบรรลุจุดประสงค์แล้ว บางคนอาจคิดจะสร้างธุรกิจของตนขึ้นมา ลองอ่านบทความ วาดฝันมีธุรกิจใหญ่ ทำอย่างไรฝันถึงจะกลายเป็นจริง กันดู แล้วคุณจะรู้ว่า คุณก็ทำได้เช่นกัน